เราจะประกาศ 3 คนที่เป็น performance ดีที่สุดสำหรับ Queen แรก Queen Master น้ำตาลนะคะ MUT 31 First พระธพรหวังค่ะ ไปต่อ MUT 09 นุกทิติรีเกษรค่ะ และคนที่เข้ารอบสุดท้ายค่ะ MUT 10 เรเน่เรนิตา เวโรนิกาปากาโน นี่คือ 3 Queen 3 คนจากทีม Queen Master น้ำตาลนะคะ Queen Master น้ำตาลสามารถเข้าชาร์จและบอกน้องๆได้เลยนะคะ ถัดไปกันเลยค่ะ กับ Queen Master Amanda นะคะ MUT 14 แองจี้สวิตาพรหมศรีสวัสดิ์ MUT 16 นิโครีนลิมสนุการ และ MUT 18 อายกัญญลักษณ์หนูแก้ว Queen Master Amanda สามารถทำการบ้านให้ลูกทีมได้เลยนะคะ ไปต่อกันที่ทีมของ Queen Master มาริยาค่ะ MUT 22 เปปปี้ เพปเปอร์ชัวเสริมทรัพย์สมิธ MUT 28 เฟิร์นวรังคณาสิริสถาพรทรัพย์ และแน่นอนค่ะ MUT 29 เคทนิชมนบิวเทลสปาร์เกอร์ นี่นะคะคือ 3 ตัวแทนจากทีม Queen Master ที่มี performance เข้าตาที่สุดนะคะ แล้วก็ตรงใจกับป้าตือด้วย ซึ่งเดี๋ยว 3 ทั้งหมด 9 ท่านนะคะ 3 คนจาก 3 ทีมจะทำการทำ Challenge Runway ที่ 3 ค่ะ โดยที่รันเวย์ของเราจะมีอุปสรรคเพิ่มเข้ามา นั่นคือสเต็ปนั่นเอง ซึ่งแต่ละคนตอนนี้นะคะ Queen Master ก็ได้ให้คำแนะนำนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราจะเข้าสู่ Challenge ค่ะ Queen Master เรียบร้อยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ มาเริ่มต้นที่อ้าวคุยกันก่อนเหรอคะป้าตือโอเคได้ค่ะ โอเคเดี๋ยวต่อเวลาให้ Master อีกนิดนึงค่ะ
เขา ตอนนี้บอกเทคนิคกันเองเลยนะคะ เพราะเมื่อกี้ป้าได้แนะเทคนิคไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ3 คนจาก3ทีม
ค่ะ
เข้าตาหมดไหมคะป้า
คือเอาพูดตรงๆเลยว่า จริงๆแล้ว ทั้ง3ทีมอ่ะ
ค่ะ
มีคนที่เข้าตา มากกว่า3คน แต่ว่าเมื่อกี้ตอนเราเลือกจาก
ค่ะ
perform ของอันที่1ของ Catwalk 1และ
ค่ะ
Catwalk 2คือเราเลือก แต่สิ่งหนึ่งที่เราเลือกเลยและตัดสินได้ง่ายที่สุดคือเรื่องของสมาธิและเรื่องของ
ค่ะ
attitude และเรื่องของการตัดความกลัวออก
ค่ะ อันนี้สำคัญค่ะเพราะว่าต่อให้เราจะเจออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามีสติพอแล้วเรามีสมาธิมากพอเราจะไม่กลัวอะไรเลย
ถูกต้อง ถูกต้องเพราะว่า
เราต้องไม่กลัวก่อนใช่ไหมคะป้า
เวทีเนี่ยเหมือนเอ๊ะทำไมต้องทำเวทีอย่างนี้มันดูเหมือนคือพอเราเข้ามาตอนแรกป้าไม่รู้เรื่องว่าเวทีเป็นยังไงแล้วพอป้ามาเห็นพร้อมกับน้องๆเหมือนกันนะฮะป้าก็ไม่รู้พอเห็นปั๊บเรารู้เลยว่าจริงๆแล้วไอ้ตัวนี้คือ
ใช่ ค่ะ
objective มันก็คือว่า objective มันคือ การทำสมาธิกับการตัดความกลัว เรื่องการเดินมันคือตือคิดว่าการเดินกองประกวดคงจะ
ค่ะ
มีการสอนมีการแนะนำอะไรได้มากกว่านี้อีกนะฮะแต่ว่านี่คือมันเป็นบททดสอบ
จริงค่ะ
เพราะฉะนั้น อันที่จะเกิดขึ้นในแคทวอล์ก3อันนี้เมื่อกี้ที่เราไปบอกเขาเนี่ย ทีนี้ก็อยู่ที่ master เขาแล้วว่า master เขาจะเพิ่มเติมอะไรอีกใช่ไหมฮะแต่ว่าถามว่า
เราอาจจะได้เห็นไอเดียอะไร
ยากไหม ไม่ยาก
ค่ะ
ขอให้มี สติในการที่จะอยู่ตรงนี้ เนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันคือ ถ้าแบบเลือกเดินทางไหนแล้วลุยเลย
อันนี้จริงค่ะไม่ว่าจะเป็นการตัดสินอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราคิดจะ performance แล้วทำให้สุดทำให้เต็มที่ Queen Master แต่ละท่านประจำที่ได้ค่ะถ้าพร้อมแล้วเราขอเริ่มต้นกันที่
ตัดความกลัวก่อนได้ไหม
ตัดความกลัวก่อนได้ไหม
อากรีดเลยค่ะ อาเอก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  เอาให้สนุกค่ะเอาให้สนุกค่ะ เรา
ค่ะ
มาพิชิตความกลัวกันโอเค เอาให้สนุกค่ะลูก
จริงค่ะถ้า performance จะดีได้นะคะอย่างน้อยคือเราต้องตัดความกลัวและที่สำคัญคือถ้าเลือกทางไหนแล้วทำให้สุดค่ะ
ถูกต้องค่ะเลือกให้สุด
เราไปพบกับ ทีมแรกเลยค่ะทีมของ Queen Master Maria MUT 22 Peppy Perpetua เสริมทรัพย์สมิธ You got this.
Concentrate. Good. Continue. Continue. Wow.
Next we have MUT 31 เฟิร์สพัทพลหวัง
มั่นใจไว้ลูก สบายสบาย
ไปต่อค่ะ MUT 14 แองจี้สวิตาพรหมศรีสวัสดิ์
Perfect. นี่ ไป Continue ไป ไม่ต้องหยุดเลยไป
MUT 28 เฟิร์นวรังคณาสิริสถาพรทรัพย์
ขอสามคน ขอ สามสี่อ่ะสี่คน สาม
MUT 2คนที่เดินเสร็จแล้วนะคะ พรฟ้าขอรายชื่อนี้เลยค่ะ MUT 22 เปปปี้ค่ะ MUT 28 เฟิร์นค่ะ MUT 14 แองจี้ค่ะ MUT 31 เฟิร์สค่ะ เชิญด้านหน้าเลยค่ะ
ช่วยเรียงกันให้หน่อยค่ะ
ช่วยเรียงตามลำดับที่เราเดินนะคะ จะเป็นเปปปี้ค่ะ 22 นะคะ MUT 22 ตามด้วย MUT 31
ทีมเรียคนแรกค่ะ ทีมน้ำตาลคนที่สองค่ะ ทีมอแมนด้าคนที่สามค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทีมมาเรีย
เข้าแถวตามทีมของตัวเองเลยค่ะ
Sorry เพราะว่านึกว่าแบบว่าเป็นทีมของยูหมด
เฟิร์นมาอยู่กับเปปปี้ค่ะขออนุญาตค่ะ
ประกาศว่าต้องประกาศ
ได้ค่ะอันนี้เป็น ทีมของมาริยานะคะอันนี้ทีมของน้ำตาลค่ะและทีมของอแมนด้าค่ะ เพื่อความแม่นยำในการให้คะแนนนะคะต้องขออภัยคุณผู้ชมสักเล็กน้อยค่ะ แต่อย่างน้อยคะแนนของเราจะไม่มีการผิดพลาดแน่นอนนะคะ MUT 22 และ MUT 28 จากทีมมาริยาค่ะ MUT 31 จากทีมของน้ำตาลค่ะและ MUT 14 จากทีมของ Queen Amanda ค่ะ ตอนนี้ในห้องเริ่มเงียบสงัดนะคะผู้ชมทางบ้านคะถูกใจใครด้อมไหนผลงานของลูกทีมของคุณเป็นยังไงนะคะ สามารถเม้นเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะแล้ววันนี้ทั้ง3ท่าน3คนจาก3ควีนถูกใจคุณผู้ชมหรือเปล่านะคะสามารถเม้นมาบอกกันได้นะคะจากทาง True ID นะคะและแน่นอนค่ะ3ช่องทางที่เราสามารถรับชมกันได้นะคะไม่ว่าจะเป็น True ID True ID App นะคะแล้วก็ trueid.net ค่ะและที่สำคัญคือกล่องของ True ID นะคะเราสามารถติดตามชมทั้ง3ช่องทางได้ค่ะขอบคุณทั้ง 4ท่านนะคะ
โอเค ช่วยประกาศด้วยนะประกาศว่า
ลำดับต่อไปเลยค่ะ MUT 09 นุกทิติรีเกษรจากทีมควีนน้ำตาลค่ะ
ว้าว ดี
ไปต่อกันเลยค่ะ MUT 16 นิโคลิน ลิมสนุการจากทีม Queen Amanda
Smile Smile ยิ้มหน่อย ดี ดี อ๋อไม่เป็นไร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  ไม่เป็นไรดีดีดี ว้าวดีมาก อย่าลืมยิ้มกันทุกคนนะจ๊ะ
ไปต่อกันเลยค่ะ MUT 29 เคทนิชมนบิวเทลสปาร์เกอร์จากทีม Queen Maria นี่คือ 3 คนนะคะจากทีม Queen Maria นั่นเองค่ะ ซึ่งในระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการให้เคลียร์พื้นที่สักเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุเป็นไงคะป้าตือ3คนที่คัดมาจาก3
ตื่นเต้น
Queen เพราะของ Queen Maria นั้นครบไปแล้วทั้ง3คนด้วย
คือพูดเลยนะว่า <coughs> คือเมื่อกี้ตอนที่บอกเทคนิค
ยังแข็งแกร่งเหมือนเดิมไหมคะ
หลังจากที่ตือพูดไปแล้วเนี่ยตือ
ค่ะ
ไม่รู้ค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือว่า เด็ก มีความกล้า
กล้าขึ้น
ถูก
attitude ดีขึ้น
แล้ว รู้สึกว่าเขา
The show must go on มากขึ้น
ไม่กลัว
ค่ะ
นะคะแต่ เสน่ห์ที่เราต้องการมากกว่านี้เราต้องการเสน่ห์ที่ทำให้ทุกคนมองคุณ คุณจะเดินผิดเดินถูกเดินยังไงก็ตาม คุณต้องสะกดสายตาของคนที่ดูให้ได้อันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุด พลังงานตรงนี้ยังไม่ออก เลย
ยังไม่มีใครดึงเสน่ห์ออกมาใช้
ถูกต้องเพราะฉะนั้น การเดิน อะไรนะ อะไรนะ ขออีกรอบได้ไหมไม่ได้จะอีกรอบก็ต้องให้น้ำตาลเดินกับป้าแล้วล่ะ <laughs> อ่ะเอาใหม่นะต้องการสิ่งนี้จริงๆเราเดินมาเราคือแสงที่อยู่ในจักรวาลค่ะ
เชียร์ค่ะ
เราคือแสงที่อยู่ในจักรวาลเป็น Universe Quality
ถูกค่ะ
ดังนั้น ควีนมาริยาคะลูกทีมของคุณครบไปแล้วเป็นไงบ้างคะมาสเตอร์
โอ้คือเมื่อกี้นี้ก็พูดกับลูกทีมแล้วค่ะว่าสาเหตุที่เราเลือกสามคนนี้คือ เรามองแล้วเราไม่ได้รู้สึกว่าเราลุ้นตลอดเวลา
ค่ะ
รู้สึกว่าเขาสามารถเก็บกดได้เก็บจิตของตัวเองได้และทำให้เราดูแล้วมันน่ามอง แต่คิดว่าเหมือนที่ป้าตือพูดนะคะคือ ยังมีอีก step หนึ่งที่สามารถดึงพลังงานมากกว่านี้ได้
ถูกต้อง
มีสติแล้วแต่ยังไม่ชายเท่าที่ควร
สามารถดึงแสง มีสติแล้วเดินดีแล้ว shine กว่านี้ได้ เมื่อกี้นี้รู้สึก
ชาย
shine แล้วนะ แต่ว่า shine กว่านี้ได้ เชื่อว่าทำได้อีก
ทำได้อีกค่ะทำได้มากกว่านี้ค่ะ มันคือ energy ที่เราต้องการมากจากพวกคุณทั้ง9คน เพราะฉะนั้น รอดูนะคะในรอบต่อไป
เราไปต่อกันเลยค่ะจากทีมควีนน้ำตาลกับคนสุดท้าย MUT 10 เลเน่เลนิตาเวเลนกาปากาโน
ดี ฟาด ฟาด ดี
และ Rock the Runway คนสุดท้ายของเราค่ะจากทีม Queen Amanda MUT 18I กัญญลักษณ์หนูแก้ว
ดี สมาธิ สมาธิ สมาธิค่ะ ดี perfect
และจบลงไปแล้วนะคะกับสาวๆ ทั้ง 9 ท่านระหว่างนี้เราจะให้ป้าตือและ Queen Master ตัดสินนะคะว่าใครคือผู้ชนะของ Runway Rock the Runway EP นี้นะคะ สาวๆ ทั้ง 9 ท่าน stand by เลยค่ะ ระหว่างนี้พรฟ้าจะให้ป้าตือและ Queen Master ทั้ง 3 ท่านทำงานกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับสาวๆ ทั้ง 9 ท่านกันนะคะ ต้องถามแฟนๆ ที่เข้ามาดูวันนี้ค่ะ อยากให้พูดคุยกับใครเป็นคนแรกคะ เรเน่ค่ะ ขอ อ่ะ เมื่อกี้อาเรเน่มาอยู่ตรงนี้เลยค่ะ เป็นไงคะ เมื่อกี้อยู่ตรงนี้ ลุยน้ำไปเลยสิคะ
ลุยน้ำไปเลยสิคะกลัวอะไรล่ะคะทีมน้ำตาลสักอย่างนะคะ
เมื่อกี้คิดอะไรทำไมถึงแบบ อ่ะ ลุยน้ำไปเลยไหนๆก็
คิดว่า you want entertainment I give you entertainment <laughs>
ต้องให้นะคะ ต้องให้อาขอบคุณเรเน่มาก ๆ ค่ะ คนต่อไปใครดี เอาคนแรกดีกว่าเพเปอร์เพปปี้เพปปี้เพปปี้ come on ใครเป็น translate ให้เราได้บ้าง โอเคอย่าอ่ะโอเค อ่ะ เป็นไงบ้างคะ ได้เดินคนแรก
ไม่ใช่สิ
How about you feeling?
Yeah, how do I feel? So I actually feel very confident. That was a lot of fun. I'm glad that we all got able to, we were able to, I'm struggling with my words right now. I'm very happy we were all able to make it here. It was a lot of fun. It was definitely challenging, but I'm glad I was able to do it. And it was amazing watching everyone else do it because they're also talented. And it's just amazing how an obstacle like this can be put in your way and then you can just figure out how to overcome it. And it's genuinely amazing. I think we all did amazing.
ก็คือมั่นใจแล้วมีความสนุกมากๆ แล้วก็ภูมิใจในตัวเพื่อนๆเนาะที่ทุกคนทำได้ดีและทุกคน run เดินไปถึงรันเวย์ตรงแบบจุดมุ่งหมายสุดท้ายของทุกคนแล้วกลับมาอย่างสวยงามประมาณนี้
ถามเทคนิคนี้ดีกว่า What the technique that you can control yourself and focus on?
So I was a gymnast for 16 years. One thing they taught us to do is when you're nervous and you start to shake, to take your time, breathe, and to look ahead. So the key is to definitely take your time, make sure you're stable, your feet are stable. And if you feel your heart racing, take a deep breath. It's okay to take a moment to compose yourself and then look ahead. Spot the end of that runway, because it really stabilizes your legs, your ankles, and it just makes it easier and more.
สรุปง่ายๆ คือมองตรงไปข้างหน้าและกระเทยคะหายใจค่ะ Thank you, Pepe. Okay, next, our score is get ready นะคะ เราจะให้ป้าตือเป็นคนตัดสินแล้วค่ะว่าใครในวันนี้ที่จะได้ extra point 5 คะแนนเพื่อปรับ ranking ของตัวเองเป็นคะแนนสะสมนะคะป้าตือพร้อมไหมคะ
กำลังเช็คคำด่าอยู่
โอเคค่ะ ระหว่างนี้สาวๆค่ะ
เต้นเลยว่ากำลังดูว่าในทางบ้านชอบ
รวมถึงทางบ้านค่ะเกาะขอบจอรอดูเลยค่ะว่าใครวันนี้จะได้ extra point 5 คะแนนของเราไป ranking ของคุณอาจจะปรับก็ได้ และที่สำคัญวันนี้อาจจะไม่ได้มีแค่คนเดียวก็ได้ ที่จะได้ตำแหน่งนี้นะคะ ของผู้ชนะ Winner Rock the Runway ค่ะ ถ้าป้าตือพร้อมแล้วประกาศได้เลยค่ะ
คือต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้รันเวย์ที่1ที่2ที่3ยังพูดคำเดิมนะคะว่า มันเป็นบททดสอบจริงๆวันนี้ และสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกคุณวันนี้ มันเป็นแค่ first step ของการแข่งขัน มันยังมีอะไรอีกเยอะมากที่คุณจะต้องเจอนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้รับการคัดเลือกก็อย่าเสียใจไปฝึกฝนได้นะคะ เรายังมีเวลานะคะ วันนี้ไม่ใช่เป็นวัน bad day ของคุณนะคะ วันนี้เป็นวันที่คุณโชคดีได้มีโอกาสได้เดินบนเวทีแบบนี้นะคะ ทั้งหมดเลยอะค่ะ ส่วน 9 คนนะคะ <coughs> วันนี้
ไปอย่างเงียบนานจริงค่ะ คุณมาสเตอร์น้ำตาลพูดได้ถูกเลยนะคะอย่างเงียบนาน
จริงๆแล้วบอกเลยว่ามันเลือกยากมากเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้นี่คือ สิ่งที่พวกคุณทำถือว่าทำได้ดี และคนที่ทำได้ดีมากกว่าพวกคุณก็คือ master ทั้ง 3 คนค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้ master ทั้ง 3 ท่านค่ะ Queen มาริยา Queen น้ำตาล และ Queen อแมนดาค่ะ
อย่าลืมนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดคือการฝึก ความขยันความอดทนคือสิ่งสำคัญและก็ ตัวตนที่แท้จริงของเราเรามาที่นี่เพื่ออะไรนะคะอย่าทิ้งตัวเองไปนะคะ วันนี้ ผ่านทั้ง 9 คนค่ะ
นั่นหมายความว่า episode นี้นะคะ Lock the Runway ค่ะ ทั้ง 9 ท่านจะได้คะแนนสะสมคนละ 5 คะแนนค่ะ และนี่แหละค่ะ คือความพิเศษของ EP ที่ 4 Lock the Runway นะคะ สามารถติดตาม ความเคลื่อนไหวทั้งหมดนะคะ
สนุกได้แล้วค่ะ
สามารถติดตามความเคลื่อนไหว episode ถัดไปค่ะ ได้ทาง Facebook Fanpage ของ Miss Universe Thailand นะคะ รวมไปถึงค่ะช่องทางการโหวตง่ายๆนะคะ นั่นก็คือพิมพ์ MUT ตามด้วยหมายเลขของผู้สมัครนะคะ แล้วก็เท่ากับจำนวนโหวตนะคะ สามารถพิมพ์มาในไลฟ์ของ TPN ได้นะคะ นอกจากนี้ค่ะวันนี้นะคะ เราขอบคุณสถานที่นะคะ ที่ยิ่งใหญ่อลังการและสามารถทำให้เกิด Lock the Runway ครั้งนี้ได้กับ Moon Star Studio นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พรฟ้าต้องขอลาไปก่อนค่ะ และขอบคุณติดตาม EP ถัดไปได้ใหม่นะคะ กับการประกวดเวทีของ Miss Universe Thailand ปี 2022 Hello Universe